สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 28 นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง นานาสัตว์โลกค่ะ วันนี้มาเจอกับครูอีทนะคะ นางสุภาวดีขาวผ่อง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์บนโลกของเรากันนะคะ สัตว์บนโลกของเราแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือสัตว์บกนะคะ สัตว์บกหมายถึงสัตว์ที่อยู่อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะ บางชนิดก็มีสองขา บางชนิดก็มีสี่ขา บางชนิดก็มีหลายขานะคะ ส่วนใหญ่สัตว์บกจะเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ บางชนิดก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ เช่น ไก่ เป็ดนะคะ บางชนิดก็ออกลูกเป็นตัวค่ะ เช่น แมว สุนัข ช้างนะคะ ส่วนพวกจิงโจ้ก็จะมีกระเป๋าอยู่หน้าท้องด้วยนะคะ ประเภทที่สองคือสัตว์น้ำค่ะ สัตว์น้ำก็หมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ มีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำหรืออยู่ที่บริเวณน้ำท่วมนะคะ สัตว์น้ำส่วนใหญ่ใช้เป็นอาหารของคนนะคะ ได้แก่ปลาชนิดต่างๆนะคะ กุ้ง หอยประเภทนี้นะคะ ประเภทที่สามคือ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ หมายถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ อยู่ทั้งในน้ำและก็บนบกได้นะคะ มีลักษณะเฉพาะคือ มีผิวที่มีต่อมเมือกนะคะทำให้ผิวชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ผิวหนังจะลื่นนะคะ ไม่มีเกล็ดนะคะ แล้วก็ลำตัวจะไม่แห้งหรือจะไม่มีขนนะคะ เช่นกบเป็นต้นนะคะ ประเภทที่สี่สัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่าก็จะหมายถึงสัตว์ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ หรือว่าแมลงต่างๆนะคะ ซึ่งโดยสภาพธรรมชาตินะคือจะเกิดอยู่ในป่านะคะ แล้วก็จะเป็นสัตว์ที่ส่วนใหญ่จะจดทะเบียนนะคะ เพื่อเป็นสัตว์สงวนหรือสัตว์ที่หายากใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ประเภทที่ห้านะคะ คือสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงก็หมายถึงสัตว์ชนิดต่างๆที่มนุษย์นำมาเลี้ยงนำมาดูแลเอาใจใส่นะคะ สัตว์เลี้ยงบางประเภท บางชนิดก็ ใช้ประโยชน์ได้นะคะ คือเลี้ยงไว้ใช้งานค่ะ บางชนิดก็เลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ไว้ดูเล่นนะคะ สัตว์เลี้ยงที่เด็กๆจะนำมาเลี้ยงนะคะ เด็กๆก็ต้องให้ผู้ปกครองนะคะ ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นสัตว์สงวนหรือเปล่านะคะ เป็นสัตว์สงวนหรือว่าสัตว์หายากไหม ถ้าเราเอามาเลี้ยงนะคะ มันจะผิดกฎหมายนะคะ เราอาจจะโดนจับได้นะคะ สัตว์สงวนส่วนใหญ่ที่นำมาเลี้ยงกันนะคะ เช่นกระรอกต่างๆนะคะ กระรอกที่เป็นสัตว์สงวนก็คือกระรอกสามสี พญากระรอกดำเป็นต้นนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองตรวจสอบให้ดีนะคะว่าเป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าเวลาเราจะนำมาเลี้ยงนะคะ เวลาเราเลี้ยงเราก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ เด็กๆ ให้น้ำให้อาหารกับสัตว์ที่เราเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็อย่ารังแกสัตว์ที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้สัตว์ชนิดต่างๆบนโลกของเราไปแล้ว เด็กๆก็ได้ความรู้เพิ่มเติมไปอีกนะคะ ต่อไปขอให้เด็กๆไปพบกับครูจุ๋มนะคะ ดูซิวันนี้ครูจุ๋มมีอะไรมาฝากเด็กๆกันค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูจุ๋มนะคะ นางอรทัยมโนเบ้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนานาสัตว์โลกกับคุณครูอีฟไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจุ๋มก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้ครูจุ๋มและครูอีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ